สวัสดีครับ เจอผมอีกแล้วนะครับ เซียนตัวใหญ่ ก็ <coughs> ช่วงบ่ายๆนี่ก็บ่ายประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะครับ กลับมาจากโคราช ก็มากินข้าวเที่ยงด้วยกันนะครับ ไก่ย่างนะครับไก่ย่าง นี่อะไรนี่ตำป่า โอ้โหแกให้เยอะมากเลย
สองครับสองสอง
ตำป่า นี่อะไร ตำข้าวโพด นะครับตำข้าวโพด ข้าวผัดหมู ขนมจีน นะครับขนมจีนเส้นสด
เออแปดป่ะครับแปดแปดเจ็ดหกห้า
อ่ะ กินข้าวด้วยกันครับ
เจ็ด เออ เฮ้ย เจ็ดหกหรือเจ็ดเนี่ยเจ็ดหกเจ็ดแปดเก้าสักอย่างต้องสักอย่าง
ข้างหลังไม่ใช่ใบหวยนะ
ลูกเรียนออนไลน์นะ
ใช่กลางเรียนออนไลน์
เมื่อวานก็ตัดผมใหม่ หรอ ไอ้ขอบมันทักพ่ออยู่
อืม
ให้มึงตัดผมใหม่ใช่ ตัดเองด้วยฮะ
<laughs> ดีนะไม่ตัดรองเท้า <laughs> สมัยก่อนผู้ชายเขาชอบอย่างนี้นะพ่อเนาะ เอ๊ะตัดรองเท้าใหม่นะอะไรเงี้ย
มาครับ
ทำไมเขาเรียกอย่างนั้นนะพ่อ
ตรงมันนะ
ผู้ชายเขาชอบพูดอย่างนั้นกัน
นี่ครับ
เขาก็เล่นพระเหมือนกันหรือเปล่า
ใช่
กอดอะไรนะ
เรื่องนี้แล้ว
ทำสิ่งที่ชอบให้เป็นวิชาชีพเนาะ ฉันกินข้าวหรอก
ตามมา
เนี่ย
ไม่ไม่ไม่มาของพี่เลเป็นอะไร
นั่นนะ คะน้า
อะไรนะคะน้าอะไรนะ
หมู
คะน้าหมูไข่หมูเยิ้ม
เมื่อวานพ่อกินอะไรนะข้าวผัดเหมือนกันนี่นะ
ข้าวผัดข้าวคลุกกะปิ ข้าวคลุกกะปิก็ใช้ได้อยู่
ต้องตัด
อืม ตื่นแต่เช้าเลยวันนี้ พี่เดย์ พี่เดย์ตื่นแต่เช้าเลยวันนี้
ตื่นมาทำไมอ่ะ
ตื่นมาทำงานบ้าน มาส่งน้องไปโรงเรียน แต่ไม่ทัน
ไม่ก็ตอนตื่นมาแล้วได้ยินเสียงนี้
จริงหรือเปล่า
ตอนนอนอ่ะก็เพิ่งตื่น8 โมง
มาส่งน้องมาเรียนจริงอ่ะ
ไม่ได้ตื่นมาส่งนะ ไม่ทัน
อากาศร้อนขึ้นดีอยู่ เมื่อเช้าเย็นเนาะ
เย็น
กางเกงตัวที่ดีๆใส่ไปเมื่อเช้าอ่ะ ปกติอะ ใส่ไม่ได้นะพ่อ
อืม
เดี๋ยวนี้เอานิ้วกรีดรอบอ่ะ หลวมนะ แต่ก็ยังดูหุ่นเท่าเดิมอยู่นะซันนะ แต่ซูบลง พอเขาอ้วนขึ้นมันเหมือนกับพุงใหญ่ขึ้น
เฮ้ย
เวลาแกไป ดูพระแกจะถามเขากี่ถุงเนี่ย น้ำแรกกี่ถุง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
สองถุงได้ไหม มันก็โอ้
สองถุงอะไร 50เนี่ย
ดี
หืม
สองถุงถุงละ25เนี่ย
เขาขายถุงละ20ไม่ใช่เหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาขายกันเป็นแก้วกี่แก้วอะไรประมาณนี้
บางคนเขาก็ได้เนาะ
อืม
ดีตรงเนี้ยนะพระเครื่อง
เอาหินอะไรมาวางไม่รู้ มีราคาหมดเลย สักหินอะไรไม่รู้
อยู่ที่ตา
อืม ถามพี่โจอยู่พี่โจนี่มันลูกอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันเมียเก็บได้จากนั่นเลยผมเลยมาใส่ไป <laughs> เมื่อกี้เนี่ย
อืม
หัวเราะกันใหญ่เลย
เรียกว่าศรัทธาไม่เหมือนกันนะพ่อ เหมือนลูกแก้ว ที่ตอนนั้นที่เราเอามาส่งให้ลูกค้า ดีดีหรือว่าใครนะตอนนั้นยังเด็กอยู่ ก็นึกว่าลูกแก้วก็จะเอาของพ่อมาดีดเล่น ที่เป็นลูกแก้วสีน้ำเงิน พ่อก็บอกของพ่อของพ่อ ดีตรงเนี้ยพระเครื่องประเมินราคาไม่ได้นะพ่อเนาะ
อืม ก็เลยชอบ ก็เลยคนซื้อคนขายนะ
อืม ราคาทองยังตายตัวนะพ่อ ยุง ถ้ายุงเกาะก็เปิดพัดลมได้นะลูก
ของพี่ยังไม่เปิดผมเปิดอยู่เบอร์หนึ่งเบอร์สอง
ส่วนแม่หนาว ส่วนแม่หนาว
เปิดอะไรอยู่ เมื่อคืนนั่งดูบอลก็เอาพัดลมเปิดไปข้างหลัง
อืม
ไม่ได้ใส่ตัวนะเปิดพัดลมยุงก็นั่งยุงก็
มันปลิวไปอืม
ล้มเพียบ
อันนั้นมันก็ฉลับฉลับมา พ่อยังไม่มีอะไรเปลี่ยน
บอลอะไรเมื่อคืน
บอลอังกฤษเหรอ หลายทีมอยู่
นั่งดูเอง
ใช่
นั่งดูกับเพื่อนเหรอ
นั่งดูอะไรกันก็ไอ้ผาก็ดู มันเป็นแอปคุยกันไงแอปเหมือนที่คุยกับเพื่อนอ่ะแต่ของมันเป็น record ไงก็เปิดคุยกัน ก็แซวกันแซวกันก็ดู
เอ้ย
ทีมใครทีมมันเตะอ่ะ ก็นั่งคุยกันพอได้หาเรื่องคุย
ขนาดเพื่อนกันยังคนละทีมนะพ่อ
ใช่คนละทีม แม้มันจะได้เอามาบัฟกันได้ไง ดูทีมเดียวกันไม่หนุกหรอก
โชคดีพ่อดูไม่เป็น
คือเป็นอยู่ไม่ชอบ
แปลกเนาะ
แล้วแต่คน บางคนก็บอกน่าเบื่อชั่วโมงกว่า
อืม
ไม่รู้ทำอะไรงาน พี่เอ็มแต่พี่ไม่ดูบอลไทยเลย แต่นี่ฟิวดูแต่พี่ไม่ดู มาตลาดแคทบอลอะไรเงี้ย
อืมแล้วแต่คนชอบ
โตขึ้นอยากดูก็จะดูนะลูกจะไปเล่นนะ
ดูได้แต่อย่าไปเล่นเป็นการพนันนะลูกอืม
เสียการเสียงาน
มันไม่ให้เสียการงานเดียวมันเสียมันหมดเลย
มันเสียหมดมันหมดเลย
เพื่อนพ่อหมดทุกอย่างเลย ถ้ามันได้ตังค์อะนะพ่อบอกแค่นี้แหละเจ้ามือมันอยู่ไม่ได้หรอก
อืม
ไปเลย ก็ไหลเล่นไปเรื่อย
เดี๋ยวถ้าเพื่อนชวนเล่นก็ไม่ต้องเล่น
คิดแค่นี้พอ ถ้ามันได้ตังค์อ่ะเจ้ามืออยู่ไม่ได้หรอกเจ้ามือเจ๊งหมดอันนี้มีแต่เจ้ามือรวย ไม่ต้องไปเล่นมันดูเฉยๆไม่เป็นไร
เพื่อนชวนเล่นก็ไม่ต้องเล่นนะลูก
เพื่อนยังไม่มีใครเล่นนะ ไม่ใช่เวนั้นอะ ดูแบบดองมันเลยอะความสนุกสนาน
บอกเอาไว้เลย
มีรถหมดรถมีบ้านหมดบ้านเนาะ
บอกไว้เฉย เป็นคนใหญ่เนี่ย ดูเขาก็เล่น ได้ไหม
ไม่เคยเป็นคนที่จะเล่นเลย แต่คนที่เล่นน่ะไม่ใช่ชอบบอลจริงๆคนที่เล่น เขาจะไม่อะไรกันที่ไม่รู้ว่ามันเล่นอะไรไม่รู้แต่เพื่อนไม่ได้รู้จักมาไม่เคยมาเลย
ไม่ต้องไปสรรหา
ไม่มันไม่แวดวง ไม่มี
ไปวุ่นวายดีที่สุด การพนันยาเสพติดนะพ่อเนาะ
อืม
ห่างไกล
มีอะไรก็หมดอ่ะ อืม
อ่า
ไม่มีอะไร
อะไร
ข้าวมันหล่นนึกว่ามันจะเอาทิ้ง
หยิบกินต่อ
หยุดกินต่อ
อืม พอพอ
ไม่มันไม่ตกพื้น
อืมเรื่องเจง
ถั่วงอกตกแป๊บหยิบใส่ปาก <laughs> อาจารย์เห็นอาจารย์จะว่าไงบ้าง ลูกศิษย์อาจารย์
เทอมหน้าเขาว่าไงลูก
ไม่รู้ครับ เขาประชุมกันอยู่ มีวิชาที่ออนไลน์แน่ๆแหละแต่บางวิชาที่เขาด่วนว่าเขาจะให้ onsite ไหม ถ้ามันมีวิชาที่ต้อง onsite จริงๆก็ต้องไปนู่นแต่ถ้ามันไม่มีเลยแล้วเขาดูสถานการณ์อะไรต่างๆนานาเขาว่ามันไม่โอเคก็ ยิงยาว
เราก็ถามพี่ปื้ม
ถามพี่ปื้มไม่ได้หรอกมันคนละขยะคนละอย่างกัน
เหรอ
คือแต่ละปีไม่เหมือนกันนะอย่างพี่ปื้มเนี่ยมันไฟบังคับเพราะพี่ปื้มจะจบแล้วบางอย่างต้องไปเคลียร์ต้องไปนั่นต้องไปทำโปรเจกต์กับเพื่อน
ใช่
อย่างปีอื่นเนี่ยบางอย่างอย่างแบบอย่างแลบเงี้ยมันออนไลน์ได้ไหมถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ต้องไปนู่นแต่ถ้า มันพอมีสื่อมีอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เขาก็จะทำใหม่แต่พวกไอ้เลคเชอร์ปกติอะสไลด์อย่างเงี้ยมันก็เต็มที่ก็คือ ออนไลน์ได้อยู่แต่เป็นพวกแลบพวกอะไรพวกเนี้ยมันก็ต้องดูอีกทีนึง
ตื่นเต้นไหมลูก
อะไรเหรอ
ได้ไปมหาลัยสักที
พี่ก็ไม่รู้แต่เขา
ข้ามปีไปแล้วพ่อเนาะ
แต่ไม่ใช่ไม่เคยไปเคยไปแต่ว่า ไปคนละโซนกัน ไปโซนที่เขาอีกโซนหนึ่ง
ตอนนั้นเราก็ยังไม่ใช่เด็กของเขา เราก็ไม่ใช่คนของเขา
เขาใช้พื้นที่ของเขาเฉยเนาะ
อืม
นี่เราเป็น อะไรของเขาหมดละ
เราอยู่ในบ้านเขาแล้ว แต่ถ้าใครไม่ฉีดวัคซีนก็ไม่ไปใช่ไหม
ถ้าฉีดครบอ่ะมีพิจารณาไปอยู่แต่ถ้า ฉีดไม่ฉีดอย่างเงี้ยไม่ได้ไป คือมันจะเหมือนกับว่าคุณไม่ใส่ใจตัวคุณเองแล้วอ่ะ
อืม
คือถ้าเป็นแต่ก่อนอ่ะถ้าจองอ่ะโอเคอยู่เพราะว่า เดือนหน้าเงี้ยต้องจองเดือนหน้า วัคไอซีโนแวคบางคนก็กลัวไม่กล้าฉีดก็นี่อยู่โอเคมันก็จะพออันนี้ได้แต่ทุกวันนี้คือมัน walk in ได้หมดละคุณจะฉีดอะไรก็เลือกแต่คุณเลยอะ
อืม
ไปคุยเอาไปนี่เอา ถ้าแบบว่าเรายังไม่ครบแล้วเราก็คือมหาลัยเขายื่นมาให้แล้ว อายุ18 ปีหรือเท่าไหร่เนี่ยแหละไม่เคยฉีดสักเข็มเลยเขาให้ไฟเซอร์เลย
จะได้เปิดเทอมเนาะ
ใช่จะได้เรียนเพราะว่าบางครั้งบางอย่างอ่ะ
ต้องเรียน
อย่างเด็กบางคน
ต้องแลบเนาะ
ต้อง บางคนอยู่ปีอื่นอย่างเงี้ยไม่เคยทำแบบอะไรเลยอยู่คณะสายวิทย์สุขภาพแต่ไม่เคยเจออะไรเลย เพราะว่ามันประสบการณ์ไม่มี พอจบไปปุ๊บมันเหมือนกับมีแค่ทฤษฎีอ่ะบางคนมีแค่ทฤษฎีจะทำอะไรไม่ได้ มันจะช่วยคนข้าวติดคอไง ไม่เคยทำ
พ่อ เข้าใจพ่อเข้าใจอยู่
เนี่ย พ่อก็ติดคอพ่ออยู่
ก็เลยแบบเขาเลยบอกว่า มันต้องไปแต่ว่าถ้าแบบคุณฉีดไม่ครบจริงๆก็ต้องออนไลน์ไปเพราะว่าถือว่าคุณไม่ดูแลตัวเอง แต่ก็น้อยนะช่วงนี้น้อยละ ส่วนใหญ่ก็ฉีดกันครบแหละแต่เขาก็ต้องพิจารณาทีหนึ่ง ถึงไปก็ไปไม่ครบอ่ะ จะมีส่วนหนึ่งอยู่หอส่วนหนึ่งไปส่วนหนึ่งไปส่วนหนึ่งอยู่หอสลับกัน
คงจะให้เต็มที่100%เท่าไหร่หรอกเนาะ
ไม่ไม่ไม่อาจารย์จะดูสมมติว่า200คนก็จะให้ไป100คนสลับกัน สัปดาห์ต่อสัปดาห์
ถ้าขนาดบ้านเราอยู่ต่างจังหวัดพื้นที่มันโฟกว่ากันนะพ่อ ยังสลับกันไปเลยเนาะ บางเนี้ยยังไม่เปิดก็มี เข้าเซเว่นอะไรอย่างเงี้ย คนบางนะพ่อเนาะ ก่อนจะไปซื้อข้าวให้ลูกเข้าเซเว่นก่อนไป รับลูกโอ้ย ต่อกัน สาม แถวสามเคาน์เตอร์ยาวกัน สี่ห้าคนอยู่เนาะพ่อเนาะ มันเลยเขาลดความแออัดคน
นี่คนมาเริ่มชินแล้วมั้งลูก ใช่ไหม
ชินกับแม่นี่พ่อชินกับอะไร ชินกับโลก
ชินกับโลก
ต้องอยู่กับมันให้ได้
ต้องอยู่กับมันให้ได้
ก็ป้องกันเอา ล้างจนมือแห้งหมดแล้ว แต่แอลกอฮอล์บ้านเราอ่ะแสบตาจริงนะคุณพี่ <laughs> รู้เลย ก่อนหน้านี้เราใช้อีกยี่ห้อหนึ่งอ่ะมันหอม ไม่แสบขนาดนี้ต้องใส่นี่จะเปอร์เซ็นต์สูงจริง <laughs> แสบเลยอ่ะ รถถังแกลลอน5 ลิตรนี่เปล่า ไม่แสบ
แต่พอคิดว่าเขาจะให้ไปอ่ะ
ไปแต่ก็ บางชาต้องเรียนอยู่หอเพราะว่าเขาบางชาเขาเป็นออนไลน์อะ
ฉันก็จะไม่ร้องไห้คิดถึงแม่ซะเนี่ย
เฮ้อ
เฮ้อ ตายมันตอบไม่คิดเลยพ่อ
อืมตอนไม่คิดเลยอ่ะ
ร้องทำไมตัวแล้ว
แกไม่กลัวแม่คิดถึงแกมั่งเนี่ย
แม่คิดถึงแม่ก็โทรไลน์มา
จะรับหรือเปล่าพ่อ
เดี๋ยวไม่ต้องกลัวหรอก
ก็นักคอทั้งวัน
มีพี่ปลื้มอยู่
ใช่ก็ไม่ต้องกลัวหรอกแม่แกโทรแน่
ฉันน่ะคอทั้งวัน ไปเรียนจริงหรือเปล่า อย่าลืมวรนุชอย่าไปใกล้
ไม่หวังอะไรเขาไม่ได้หรอกพี่ปื้มนะ เขาคือคนแบบ
เขาเป็นคนอินดี้
อืม
ตั้งแต่ลืมพี่เอวันนั้นพี่เอก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น
เขาเป็นคนอินดี้ อย่าลืม วรนุชอย่าไปใกล้นะลูกนะ น้ำลายมันเป็นพิษเด้อ
ใกล้ทำไมเนาะไม่ใช่สัตว์ที่ไปใกล้เนาะ
เขาบอกมันเยอะอ่ะพ่อ แต่วันนั้นออกข่าวเขามาจับไปเยอะเหมือนกันนะ ไม่รู้ที่ธรรมศาสตร์เขาไปจับหรือเปล่า ในนั้นมีธรรมศาสตร์ด้วยอ่ะ
ก็นั่นแหละธรรมศาสตร์ที่เดียวเลยนั่นน่ะ50 กว่าตัว
แต่ว่าเหมือนเขาเลี้ยงเพื่อเป็นการอนุรักษ์เลยนะพ่อ
ได้ดูอยู่เพจธรรมศาสตร์ก็
มันเป็นสัตว์อนุรักษ์ตอนเนี้ย
จริงไหม
ฆ่าไม่ได้จริง
จริงหรือเปล่า
ทำร้ายอะไรไม่ได้เลย
เป็นสัตว์อนุรักษ์นะ
อืม
แต่เขาก็จับไปเยอะแล้ว
เอ้าแล้วคนที่เอาไปเลี้ยงในบ้านนะพ่อ
เรื่องที่ไหนบ้าง
น้องวรนุชอ่ะ
จากกันแล้ว
นั้นออกรายการอะไรอยู่เนี่ยเป็นเอาเป็นสัตว์เลี้ยงในบ้านอ่ะหรือไม่ใช่วรนุชเป็นแค่ตะกรวดเหรอ
ไม่น่า ไม่น่าใช่มั้ง ไม่อันนั้นเปล่าไอ้ มังกรนั่นอะคอมมานโดเปล่าไอตัวอื่นที่มัน
เขาชื่ออะไรอะไร
ที่คล้ายๆกันอะไม่ใช่หรอก ไอตัวที่มันเป็นมังกรตัวใหญ่อะ
เขาเรียกตัวอะไรนะ เวลาต้องอาบน้ำต้องทาแป้งต้องนอนพานอน ชื่ออะไรนะ สีส้มๆนะพี่เดชเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ไม่ใช่บอลลูนหรอก
แต่
ไม่เคยเห็นใครเลี้ยงแต่ว่ามันตัวคล้ายกันมันมีแต่มันอะไรไม่รู้ชื่อมังกรอะไรสักอย่างเนี่ย มันเป็นสัตว์แปลกอะ
อันนั้นมันเป็นชื่อไทยแต่มันมีชื่อ อะไรตากูเหรอเอออะไรตาอะไรนะ อะไรนะกาตูหรืออะไรนะตากูหรืออะไรสักอย่าง
ตากูก็อยู่นี่ไง ในไงตากู
<laughs> นี่ตากู
ใช่ ไม่ก็อยู่ในตา
ครูแกงไปเช็คชื่อครูแกงไปเช็คชื่อ
ทำไมพ่อหนักหนักหัววะ พ่อหนักหนักหัวเนาะ
เพราะหนักไงเพราะเพิ่งตัดผมไป
ตากู เดินคิดอยู่จะเล่นนี่ไหมล่ะ มันมีด้วยเหรอใน
มีไม่เคย
นึกภาพออกอยู่นะ ไอตัวแดงๆตัวใหญ่อะ
ใช่ เหมือนกับกิ้งก่ายักษ์แต่มันเหมือนตัวเฮ่นี่แหละไม่ใช่ก็หน้าตัวไม่ใหญ่ขนาดนั้น
อีกัวน่า
แม่เปิดให้ดู
เขาอิ่มแล้วพ่อไปส่งของแล้วได้กลับมาอาบน้ำ
เขาก็ต้อง
ถ้าตลาดเขาต้องไป
ใช่เขาต้องไปตั้งแต่แบบอันนี้ละ
ต้อง walk in ไป อันนั้นก็ต้องยอมทิ้งไป เข้าใจไหม ในเมื่อเขาเอามาฉีดให้ฟรีคุณก็ต้องก็คือว่า เสียตังค์ฉีดแล้วไหมเนาะ
อืม
นั้นคุณทำอะไรไม่ได้นะเข้าสนามผ้าเมื่อกี้ก็ยัง
การศึกษาก็เหมือนกัน
ถามแล้วแม่
อืม
ฉีดวัคซีนกี่เข็มแล้ว
มีคนคัดกรองด้วยเหรอ
มี
สนามพระ ส่วนใหญ่ก็เวลาเขาให้ ไอ้นั่นก็จะมีหนึ่งนั้นก็จะมีสนามพระด้วย เพราะว่าคนเยอะ ไม่ว่าที่ไหนๆเนาะ
อืม
ทุกจังหวัด ทั้งคนซื้อทั้งคนขายก็ต้องฉีด นุ่มขบ
อิ่มแล้ว อ่ะกินข้าวเที่ยงอิ่มแล้ว กินหลายอย่างข้าวไม่หมดเลย
อิ่มขนมครกเลย
กินขนมครกไปก่อนด้วย
อุดหนุนตายาย
หนุนเขา
ตากับยายใช่ไหม
อืม มันตายายลุงกับป้าแล้วไหม
พอจะมีแรง
ซื้อบางทีก็กินไม่หมดหรอก
ไม่เป็นไรพี่เดชชอบ
โอ้โห จากที่เคยชอบ <laughs> ก็ชอบอยู่แต่แบบมันต้องนานๆทีกินแล้วอะไรเนี่ย
อ่ะคลิปนี้แค่นี้นะ สุขภาพดีมีความสุข เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ